ถ้าอนุทินแม่นยำในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองถ้าเขาไม่แม่นยำ ปิ๋วแน่นอนนะตอนนี้ก็กนกวรรณก็ปิ๋วแหละ ศักดิ์สยามก็ปิ๋วแหละและมีแนวโน้ม จะปิ๋วอีกหลายคนนะฮะเกมนี้จับตามองให้ดีฮะ นะส่วนการเลือกตั้งจะมีไหมยืนยันฟันธง การเลือกตั้งมีแน่นอนแต่ที่แน่ ผมเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วคำว่าราษฎรจะไม่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาเกี่ยวข้องบังเอิญมันฟลุก นะครับ รอบนี้ นะฮะวันที่สามมีนาคมผ่านมาแล้วนะครับบางคนบอกว่าจะไม่มีการเลือกตั้งหลังจากวันที่สามมีนาคมยืนยันฟันธงมีการเลือกตั้ง แน่นอนและเกมตอนนี้กำลังสกัดอนุทิน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นทางการเมืองกำลังร้อนเลย นะครับหลายเรื่อง นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องศักดิ์สยามชิดชอบน้องชายเนวินชิดชอบ ถูกศาลรัฐธรรมนูญพักการทำงานจากการเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคม ชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ก็ออกมาแฉ นะครับแบบรัวๆเล่นงานตระกูลชิดชอบ นะครับในขณะที่ศาลรัฐธรรมนูญก็มีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับคำว่าราษฎรนั้นนะฮะที่จะมีการแบ่งเขตจะไม่รวมคนต่างด้าวและแรงงานต่างด้าวเข้าไปด้วย นะครับที่น่าสนใจมากกว่านั้นก็เศรษฐาก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
โดยมีราคากลางของรฟม เก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้าน พูดง่ายๆว่า ไอ ที ดี มึงเสนอเกินราคากลางไปใครจะเอามึง ส่วน บี ที เอส กูเตะมึงออกซะในการประมูลรอบแรก เพราะมึงไม่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติ ไม่เข้าเกณฑ์คุณสมบัติยังไง ก็เพราะไอต่อมาแค่สองอาทิตย์ ไอ ที ดี มันไปร้องว่าการประมูลครั้งแรกเนี่ยไม่ชอบ ขอให้เปลี่ยนหลักเกณฑ์ ที โอ อาร์ เออเฮ้ย สองอาทิตย์เท่านั้นเองมันเปลี่ยนเลย รอฟอมเปลี่ยนหลักเกณฑ์ภายในสองอาทิตย์หลังจากที่ ไอ ที ดี ร้อง เอกสารหลักฐานกองอยู่นี่ นี่คือการเสียผลประโยชน์โดยพฤติการของรัฐมนตรีคมนาคมนายศักดิ์สยาม และรถไฟสายสีส้มคือต้นเหตุ ที่ผมไม่ไว้วางใจทั้งหมด พฤติการของนายศักดิ์สยามในการงาบเงินหลวงในการตั้งนอมินี และ เขากระโดง ที่ตระกูลทั้งหมดงาบที่รถไฟไปและให้นายเนวินไปทำเป็นกีฬาไปทำสนามแข่งรถไปทำสนามฟุตบอลและนายกรัฐมนตรีนายประยุทธ์จันทร์โอชาเกรงกลัวแค่อยากอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเลยปกป้องพรรคภูมิใจไทยไว้เป็นพรรคร่วมเพราะถ้าเกิดนายพรรคภูมิใจไทยไม่ให้คะแนน ก็จะกลายเป็นว่ารัฐนายกรัฐมนตรีประยุทธ์จะไม่สามารถเป็นนายกได้ต่อไปผมถามว่าท่าน ท่านท่านคิดเหรอครับ ท่านต้องการแค่นี้เหรอครับท่านไม่ต้องการทำให้ประเทศเจริญขึ้นเหรอครับ ท่านไม่ต้องการให้ทุจริตคอร์รัปชันน้อยไปหรอครับ และท่านให้บุคคลต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและถึงขนาดว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี นี่คือสิ่งที่ร้ายแรงที่สุดในประเทศนี้อันนี้อันนี้ ห้าพันแปดสิบสาม ไร่ นะครับ ผมเสียเงินทำมา ห้าพันแปดสิบสาม บาท เหมือนกันครับผมใช้วิธีลงมนต์ครับนะโมตัสสะภะคะวะโตขอให้มันจงพินาศไปใครที่เอาที่ดินหลวงทำตัวเป็นเจ้าของทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ใช่เจ้าของนะเป็นของรัชกาลที่หกซึ่งออกเป็นพลกเพื่อให้รถไฟเป็นผู้ครอบครองที่ดิน ห้าพันแปดสิบสาม ไร่นี้ที่ตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ที่เป็นสถานที่ของตั้งสนามแข่งรถสนามฟุตบอลช้างและผู้คนต่างๆในแปลงนี้หากอยู่ก็ขอให้มันร้อนรนหากอยู่ก็ขอให้มันพินาศหากอยู่ก็ขอให้มันชิบหายขอให้ครอบครัวชิบหายขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันครอบครองนี้ชิบหายวิบัติตลอดไปจนกว่าจะออกจากที่ดินแปลงนี้ซึ่งเป็นแปลงของนายรฟทซึ่งรัชกาลที่หกได้มอบหมายให้และคำพิพากษาก็ได้เป็นที่สิ้นสุดแล้ว นี่มึงต้องไปแบ่งให้ไอ้อยากจะเช่าล่ะมันจะเอารถไฟไปอะไรไปพอแล้วนะนะเนี่ย อ่ะมา เฮ้ยผมเสียไปตั้ง ห้าพันแปดสิบสาม บาทนะ นี่เนี่ยจริงๆมันต้องตัดนี่ นะนี่ มันต้องมีกันสู้กันบ้างสิเออมึงจะแดกกันไม่เหลือเลยเห็นไหมแล้วเสร็จแล้วมึงให้ไอ้เด็กไอ้เด็กเปรตผมเรียกอนุทินมันเด็กเปรตเด็กรวยแต่แม่งไม่รู้เรื่องอะไร ไอ้ชายสามโบสถ์ เมียแม่งสามคนแล้ว รู้จะมี เคยรักใครจริง อ่ะ มันทิ้งหมดแล้ว แล้วถ้าเกิดรักเนวินก็เลือกไปสิ เลือกพรรคภูมิใจไทยไปอ่ะมา มาตักกันกินกันหน่อย มันเป็นของเราอ่ะ
กระบวนการวิเคราะห์นะฮะสิ่งที่เห็นตอนนี้ นะครับศักดิ์สยามชิดชอบน้องชายเนวินชิดชอบก็ปิ๋วไปเรียบร้อย นะครับปิ๋วครั้งนี้มีนัยยะทางการเมืองที่สำคัญ นะครับก่อนหน้านั้นก็กนกวรรณนะฮะก็ภูมิใจไทยก็ปิ๋วไปอีกหนึ่งคน นะฮะถูกศาลตัดสินนะฮะตัดสิทธิทางการเมืองตลอดชีวิตศักดิ์สยามชิดชอบถูกพักการทำงาน ก่อนหน้านั้นคู่กันนะฮะก็เป็น <coughs> อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนะฮะของพรรคประชาธิปัตย์ นะ ก็ ยอมลาออกก่อนก็เลยรอคำพิพากษา นะครับซึ่งคราวนี้ น่าสนใจฮะการเมืองกำลังคุกรุ่นเข้าไป เรื่อยๆ คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ นะที่มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาว่าจะไม่มีเลือกตั้ง เพราะคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญ ระบุถึงคำว่าราษฎรจะต้องไม่มีคนต่างด้าวนั้นก็ชัดเจนนะ ก็ตัดสินมาแล้วว่า นะฮะ จะไม่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาเกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งของประเทศไทย นะอย่างที่ผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้ นะฮะ ว่ารัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดเรื่องคำว่าราษฎรเนี่ยคนเขียนรัฐธรรมนูญเนี่ย เขาระบุชัดเจนว่าจะต้องไม่มีแรงงานต่างด้าวอยู่แล้ว นะแต่ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยมารูปแบบใดก็แล้วแต่คำว่าราษฎรคือพลเมืองคนไทยเท่านั้น จะไม่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาปน ส่วน ที่มีการพูดกันว่าจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้นนะฮะจริงหรือไม่น่าติดตาม ตอบคำถามแรกเลย นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ถามว่าจะมีการเลือกตั้งหรือไม่ คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญออกมาแล้ว การเลือกตั้งจะเดินหน้าต่อไป ไปต่อ นะครับพลเอกประยุทธ์ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับก็จะเป็นคนกำหนดเกมว่าจะยุบสภาเมื่อไหร่ตอนนี้คนเข้าพรรคมากกว่าคนออก เวลาที่เหมาะสมในการยุบสภาคือวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นคือประการที่หนึ่ง สอง สิ่งที่พลเอกประยุทธ์จะต้องทำต่อไปคืออะไร กำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบล ทำไปแล้วนะครับก็ต้องทำเรื่องของเทศบาลและองค์การบริหารส่วนจังหวัดต่อ นะเพราะเป็นพื้นฐานพีระมิดที่มีความจำเป็นเร่งด่วนโดยใช้หลักสมประโยชน์ เหมือนกับทำให้กับองค์การบริหารส่วนตำบล นะครับที่มีการเพิ่มอัตราเงินเดือนขึ้นมาอยู่เฉยๆก็กระดิก กระดิกมือนะกระดิกเท้าสบายๆเลยนะฮะได้คะแนนเสียง ถ้าเดินตามเป้าหมายแม่นยำวิทยาศาสตร์ก็จะมีเสียงอยู่ในมือนะฮะมากกว่า ยี่สิบ ล้านเสียงฮะปฏิริษีไม่ต้องถามลากยาวกันเต็มๆเลย นะครับคือกระแสช่วงที่ผ่านมาก็คงเป็นคำตอบไม่เห็นว่าเดินมาถูกทางแล้ว นะครับเรื่องของชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ นะฮะเรื่องของศักดิ์สยามชิดชอบ ที่โดนตอนนี้ ศักดิ์สยามชิดชอบโดนเพราะใครนะธนาธรก็ชมคนของตัวเองเนี่ยโอ้ยเก่งนะได้ปราศัยช่วงการอภิปรายไว้วางใจโดยศักดิ์สยามก็เลยโดนใบโดนสั่งพักการทำงาน นะครับ ในขณะที่การร้องครั้งนี้เป็นฝีมือของพรรคเพื่อไทยนะฮะไม่ใช่ของรัฐบาลด้วยกันเองนะเป็นของเพื่อไทย แต่ภูมิใจไทยกำลังโดนลุมกินโต๊ะ นะครับที่ผมเรียนหุ้นส่วนไว้การโดนลุมกินโต๊ะเนี่ย ฝ่ายค้านร้องรอบแรกฝ่ายค้านร้องรอบสอง นะครับอภิปรายในสภา จากนั้นมาโดนชูวิทย์เล่นงานอีกทำไมอ่ะสาเหตุหลักหลักในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเพราะต้องการสกัด ไม่ให้อนุทินชาญวีรกุลเป็นนายกรัฐมนตรี ฝ่ายนั้นสกัดทั้งฝ่ายซ้ายฝ่ายขวากำลังสกัดที่ผมเรียนไว้ถ้าปล่อยแบบนี้ต่อไปคนจะเป็นนายกรัฐมนตรีคืออนุทินชาญวีรกุลแน่นอน นะซึ่งตอนนี้อนุทินก็พยายามแก้ไปแก้ไปแก้ไปอนุทินก็คงงงเหมือนกันนะ นะว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรแต่จริงๆแล้วเกมนี้แก้ไม่ยากถ้าอนุทินแม่นยำในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองถ้าเขาไม่แม่นยำ ปิ๋วแน่นอนนะตอนนี้ก็กนกวรรณก็ปิ๋วแล้ว ศักดิ์สยามก็ปิ๋วแล้วและมีแนวโน้ม จะปิ๋วอีกหลายคนนะฮะเกมนี้จับตามองให้ดีฮะ นะส่วนการเลือกตั้งจะมีไหมยืนยันฟันธง การเลือกตั้งมีแน่นอนแต่ที่แน่ ผมเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วคำว่าราษฎรจะไม่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาเกี่ยวข้องบังเอิญมันฟลุก นะครับ รอบนี้ นะฮะวันที่สามมีนาคมผ่านมาแล้วนะครับบางคนบอกว่าจะไม่มีการเลือกตั้งหลังจากวันที่สามมีนาคมยืนยันฟันธงมีการเลือกตั้ง แน่นอนและเกมตอนนี้กำลังสกัดอนุทินไม่ให้เป็นนายก นั่นเอง ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูลทะเลิงทวัน สืบราชไอศูนย์เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่สิบ ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ์ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระพุทธบิดา ขอรัชกาลที่สิบทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน